สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะมาเปิดไพ่นะ คำถามคือ สำหรับเดอะแบกของบ้านไพ่มีอะไรอยากจะบอก คนที่เป็นเดอะแบกของบ้านนะคะพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกสองกองนะกองแรกนะคะ โอ้โห กองแรกนะคะก็ เดอะแบกของบ้าน สิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วนะ สิ่งที่คุณทำเพื่อครอบครัวเพื่อ ใครอ่ะ แต่ว่าถ้ามันหนักหรือว่ามันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้อง move on แล้วเดินออกมานะคะ มันไม่ใช่ว่าแค่คุณคนเดียวที่ทำงานเป็นอะ <laughs> แรงไปไหม นี่เป็นไพ่ไม้นะเป็นไพ่งาน ก็ ถ้ามันแบบแบกรับแล้วจนรู้สึกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เดินออกมา แล้วก็มาปักหลักสร้างฐานะให้ตัวเองมั่นคงก่อนให้แข็งแรงก่อน ตอนนี้เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ แต่ว่าไม่ใช่ให้ตามที่เขาขอนะหมายถึงให้เราไหวอะเราไหวแค่ไหนเราก็ให้เขาแค่นั้นถ้าเขาไม่ไหวก็ให้เขาไปหาดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าทุกคนต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะวันหนึ่งอะ เราก็ต้องแก่ใช่ไหมแล้วใครจะดูแลเราอะ แต่วันนี้เรายังมีแรงอยู่เขายังมีแรงอยู่ก็ให้เขาดูแลตัวเองเราก็ออกมาสร้างรากสร้างฐานสร้างชีวิตให้มั่นคงนะวันหนึ่งเราก็จะกลับไปดูแลช่วยเหลือเขาได้ ดีกว่าจมน้ำกันทั้งหมดณวันนี้ สำหรับคนกองที่สอง คนกองนี้ได้เห็นไหม เมื่อกี้เป็นไพ่นี้ยื่นมาอันนี้เป็นไพ่ถ้วยแล้วก็เป็นถ้วยอันนี้ก็คือเหมือนกับว่า เดอะแบกของบ้านนะคะคุณมีหน้าที่หาทรัพยากรทางด้านการเงินมาช่วยเหลือจุนเจือที่บ้านอยู่แล้วถูกไหม เนี่ยก็คือให้ดูแลความรู้สึกตัวเองจริงๆก็คือที่บ้านเขาก็เหมือนจะรับรู้ความรู้สึกตรงนี้เหมือนกันนะรู้ว่าคุณเป็นเสาหลักเป็นคนที่ค้ำจุน แต่ว่าคุณต้อง ไม่ลืมที่จะดูแลใส่ใจตัวเองด้วย คุณดูแลที่บ้านได้ คุณเสิร์ฟเขาได้แต่ว่าคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วย เอาให้มันพอดีอะค่ะ ประมาณนี้นะ หันกลับมาดูแลตัวเอง